เราเริ่มถามผู้คนแล้วค่ะ ว่ามันอยู่ตรงไหนคิดว่าใกล้มากแล้ว
Um, sorry, excuse me, sorry. Uh, you know inside backpacker? Inside backpacker. Uh, accommodation, accommodation. Inside backpacker. Inside backpacker. That's alright, that's alright. Thank you very much. อ่า <clears throat> อันนี้จะว่าเขาไม่ได้อาจจะเป็นที่สำเนียงเรามันทุเรศเองเลยว่า เออ เอายังไงดี เราว่า ลองลองถามคู่นั้นไหมเออเอออ่า ส่งน้องมาแล้วฮะ
Inside backpacker
อ่า
Inside backpacker hotel.
A hotel for a backpacker. <laughs> You know. Follow. Okay, okay. Thank you very much. ไป Where? เขาบอกให้ follow ไป อ่ะไหนๆก็ไป
เอาไป follow
ไปไปสิ ไปสิ ไป อ่ะ ลองดู เอาไป ถ้าเกิดอ่าคู่รักคู่นี้มันหลอกเรานะ ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้ เราก็ไม่รู้ <laughs> เกิดมันพาไปกินเลือดกินเนื้อ เราก็ตายตรงนี้แหละครับ <laughs> อ่ะ ลองดู
แต่ว่าเขาก็ใจดีเนาะ
เขาใจดี
เขาใจดี
<laughs> อ่ะ ไป เดี๋ยวขอเดินไปสุดทางก่อนนะ เดี๋ยวดูกันใหม่ว่าถูกหรือเปล่า
ค่ะ